ล้วงลับจับตื่นวันนี้สนับสนุนโดยน้ำผลไม้โอเร่คิวตี้คุณผู้ชมครับ วันนี้นะฮะน้องอีคิวไม่มา เพราะว่าหัวหน้าแก๊งเนี่ยเขาจะมาเอง ขอเชิญสุดยอดเทพีนางงามอ้วนเวิร์กพอยต์สวัสดีครับพี่อ้วนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับคือต้องผิด
ตอนหรอกคือ น้องอิคคิวอยู่ต่างประเทศ
ครับผมวันนี้เราจะมาจับตื่นใครครับ
นั่นเองครับ วันนี้เราจะมาจับตื่นคุณบอลเชิญยิ้มนั่นเองเราจะมาแบบว่าระบำรำฟ้อนแล้วก็มาปลุกตื่นเขาด้วย
เราไประบำลำฟ้อนเนี่ยแล้วเขาจะตื่นได้ยังไงพี่
เรา import มาจากเชียงใหม่
จ้า
เป็นระบำเขาเรียกว่าฟ้อนเทียน
ฟ้อนเทียนกับเจ้า
ฟ้อนเทียนกับเจ้า
แล้วเราเอาเทียนนี่ไปทำอะไรครับ
เราเทียนไปหยดลงไปที่เท้าของเขาครับเพื่อความซาดิสหยดลงไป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 ปุ๊บก็ร้อนปุ๊บก็ตื่นขึ้นมา
เฮ้ยพี่ ตื่นขึ้นมา
ตื่นมาปุ๊บตกใจเราก็เล่นเกมของเราเลย
แล้วเกมวันนี้ของเราเล่นไงครับพี่
เกมนี้ครับเห็นว่าคุณบอลเขาเป็นตลกมาก่อน
ครับ
ปากเขาค่อนข้างกว้างเขาใช้มีการใช้ป่งใช้ปากในการพูดจา
ครับ
เราก็เลยกติกาของเราก็คือเราจะมีลูกชิ้นทั้งหมด30ลูก
ครับผม
30ลูกนะครับ1 นาทียัดเข้าไปในปากให้มากสุด
ถ้าทำได้รับไปเลยครับเงินรางวัล 10,000 บาทจากน้ำผลไม้โอเล่คิวตี้ แต่ตอนนี้ ต้องเชิญนางรำก่อน
นางรำก่อน
และเนี่ยคุณผู้ชมครับลูกชิ้นนะครับเป็นลูกชิ้นหมูนะฮะ ให้พี่บอลยัดเข้าไปลูกนึงเนี่ยไม่ธรรมดาครับ ลูกขนาดนี้พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
เดี๋ยวเรา แวบตัวไปหน้าบ้านเขาเลยดีกว่านะครับผม
เอาตัวโอเคนะ พร้อมนะ1 2 3
เอาละครับตอนนี้นะฮะเรายืนอยู่ที่หน้าบ้านของพี่บอลเชิญยิ้มแล้ววันนี้หนอนบอลไส้ของเราคือใครครับ
คือคนสนิทที่สุดของคุณบอลเชิญยิ้มครับ
นั่นไง
ซึ่งเราได้ขอเบอร์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผม
เอาละครับกดเลยครับ
ผมควรพี่อ้วนคุยเลยครับ ตกลงมันจะได้เข้าไหมพี่
ได้ครับได้ครับมาแล้วอ๋อพี่อยู่นี่นะครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่โอเคครับ
โอเค เดี๋ยวรบกวน หลับแล้วโอเค ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปหยดเทียนพี่บอลนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะให้พี่ยูรีเนี่ยเปิดประตูให้ พร้อมนะ โอเคไป โอ้ยนอนอยู่ หยุดนะหยุดนะโอเคนะเอาพร้อมๆกันนะ นับสามนะ1 2 3
คุณผู้ชมครับดูอาการแล้วคุณบอลจะไม่รู้สึกอะไร สงสัยเท้าจะด้านหมดแล้วนะครับเนี่ย ล้วงลับจับตื่นครับพี่ล้วงลับจับตื่นครับตอนนี้นะครับพี่มีเวลา1 นาทีครับสำหรับการเล่นเกมของเราครับพี่พร้อมครับพี่
กลับมาให้หมดเดี๋ยวถีบเลย นี่อะไรเนี่ย
รายการพี่ว่า
ครับจับตื่นครับ
พี่ไม่เคยดู พี่กินลูกชิ้นครับหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีพี่ต้องกินลูก
อะไร เฮ้ย
1 นาทีครับ
นี่เขาไม่ได้ยังไงเลย
แม่ตื่นขึ้นมาก็โวยวายอย่างนี้ จะมีใครเดาใจคุณบอลถูกไหมนะครับเนี่ยว่าเขาจะทำยังไงต่อไป
นี่มึงบ้าไปเลย
1 นาทีพี่1 นาที1 นาทีครับเอาลูกชิ้นเข้าปาก
ไม่เล่นไม่เล่นแล้วกลับไปเลย
1 นาทีครับ
จะนอน
หนึ่งนาทีครับพี่บอลครับ10,000 บาทจากโอเล่คิวตี้ถ้าพี่ไม่เล่นไม่ได้อะไรเลยสักบาท
ไป เอา20,000กลับไปเลย
จริงพี่เล่น1 นาทีแล้วครับเร็ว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 หนึ่งสองสาม
ไม่เล่น
งั้น10,000ไม่ได้กลับ
กลับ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 
แน่ใจแล้ว10,000นะ
หมื่นหนึ่งพี่
เดี๋ยว ลูกชิ้นอะไร
ลูกชิ้นอะไรอ่ะพี่โอลูกชิ้นอะไรหมูไก่
กินหมูหมูหมู
หมู
เป็นไงเป็นไง
อร่อยอะดิ
กลับไป
เอากลับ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 
เล่นไหมเล่นไหม
10,000ใช่ไหม
10,000พี่ยูริถ้าเป็นพี่ยูริพี่ยูริ10,000เล่นไหม
เล่นไหม
ค่ะ
เล่นเห็นไหม
เล่นปลาเล่น
พี่ยูริเป็นผู้หญิงพี่ยูริเล่นพี่บอล
ลุ้นแล้วลุ้น
โอ้โห ผมอุตส่าห์นับถือพี่
หัวหน้าครอบครัวแบบนี้ไม่น่า
เออ
ไม่น่ามา พี่แล้วก็รอมันไม่ขึ้นมานอนสักทีวะ
เอามาเปิดผมอยู่เอาแล้วพี่1 นาที10,000 บาทถ้าพี่พร้อมเราจะเริ่มจากเวลาทันทีเวลาพร้อมแล้วครับ
กี่ลูก
30
ลูก
อมไว้อมไว้นะ
โอ้โหนี่ปากคน ชักโครกเลย
ทำได้ทำได้เราลองกันมาแล้ว
ตามมา
จับเวลานะครับ
พร้อมแล้วจับเวลานะครับ
จับเวลานะครับ
เอาละครับ
จับเลยครับ
แม่สุดยอดจริงๆเลยนะครับเนี่ยท่องไว้ครับคุณบอลคุณยูริรอเก็บเงินอยู่
เร็วเร็ว ใครมานับนะเอาให้มากกว่า30ลูกนะพี่บอลนะ ผมเป็นคนที่ศรัทธาในตัวพี่ตลอดเวลาเลยนะไม่ว่าพี่จะทำอะไรนะ พิธีกรก็โอเค ตลกก็โอเค
มีคิวไปงานไหนครับมีคิวป่ะพี่
มีคิวว่ามีคิวว่า
เร็วครับเวลา
เอาคุณด้วยพี่คุณด้วย
ยัดเข้าไปขนาดนี้เนี่ยจะมีการอาเจียนออกมาหรือเปล่าครับต้องไปลุ้นกันดูครับ
โอ้หน้าพี่นี่ดูดีขึ้นเยอะเลยนะ หน้าตาดูดี
เวลาก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับสู้สุดใจเลยนะครับคุณบอล
3 2 1หมดเวลา
กลับครับกลับครับ
ครับผมสนุกไหมครับชมครับสนุกไหมครับดีมากเลยบายบาย
สรุปว่าคุณบอลทำไม่ได้ครับสรุปภารกิจการปลุกตื่นของคุณบอลในวันนี้ไม่สำเร็จนะครับ
ไม่นะไม่นะทำไม่ได้ทำไม่ได้
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าจะไปปลุกตื่นบ้านใครมาติดตามกันนะครับ
อร่อยไหมอ่ะ
ต้องเปิดให้เราเลยก่อน ต้องเปิดให้เราเลยก่อน
โอ้ยหิวเลยอ่ะ